วันนี้ผมขึ้นมานะครับเข้ามาในรายการเนี่ยพร้อมกับโชว์ ซี ดี เรยาเดอะมิวสิคเคิลนะครับผู้หญิงที่อยู่บนกล่อง ดี วี ดี เนี่ยคล้ายๆหน้าตาคล้ายแฟนผม นะครับเธอชื่อ
อืม อืม
ชมพู่เอ้าหัวเราะอะไร
อืมอืม
หัวเราะอะไร
อืม
อาจารย์มีเมียไปแล้วอาจารย์มีเมียไปแล้วคือผมมายังโสด
คุณเนี่ยนะ ผมเข้าใจคุณเลย เพลงแรกที่อยู่ในอัลบั้มนี้นะตรงกับคุณเดะเลย
เพลงแรกคือ
ผิดหรือไรที่ใจฝัน
เอ อ
Why can't I dream เนี่ยเกี้ยงเลยเนี่ย
เมื่อทำไมวันนี้อาจารย์
ฝันฝันโอเคผมก็ยอมคุณนะนะ
ผิดหรือไรที่ใจฝัน Why can't I dream อ่าทำไมวันนี้อาจารย์เข้าข้างผมอ่ะ
ไรที่ใจฝันเนี่ยผม ยอมคุณเลยเนี่ย ฮะ
ปกติอาจารย์ไม่เข้าข้างผมนี่
เพราะผมก็เข้าใจนะในเมื่อไม่ได้ตัวเขาขอฝันก็ยังดีวะ
เรยาเนี่ยอาจารย์ปีเตอร์ มองว่าความน่าสนใจมันคืออะไรสำหรับผมนะนี่เป็นเอ่อนี่เป็นละครทีวีที่ success มากแล้วก็มาเป็นละครเวทีเป็น musical แต่ก่อนมันจะเดินทางเป็นสองเวอร์ชันนี้เนี่ยมันเคยเป็นภาพยนตร์มาก่อนแต่มันไม่ได้ชื่อนี้มันชื่อว่าผู้หญิงคนที่สี่ชิงโคมแดงเล่นโดยกงลี่แล้วคุณถ่ายเถาเนี่ยเขาไปดูเรื่องนี้มาแล้วเขาชอบเขาเลยนำมา adapt
อืม
เป็นเวอร์ชั่นเอ่อเรยาแบบไทยๆ
อืม ไอตัวละครนี้ผมชอบมากโดยเฉพาะที่ที่เขาทำ The Musical ขึ้นมานะครับเพราะว่าเรยาเนี่ยนะครับในภาพที่เป็นละครทีวีที่เราเห็นกันทางทีวีเรียบร้อยแล้วนะเป็นมุมมองแบบหนึ่งในขณะที่เรยาพอเป็น
อืม
The Musical เนี่ยเขาเปิดเป็นการมุมมองอีกอย่างโดยเฉพาะมาจากผู้ประพันธ์เองด้วยที่เขาเขียนออกมานะฮะคือมองว่าในภาพนั้นบอกว่าเรยาเราออกจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นความจิตจ้าจริตตอแหลแย่ของเธอเนี่ยมันย่อมมันย่อมถูกตีความใหม่ได้
อ่า ยังมีอยู่เหมือนเดิม ถูกครับ
มันย่อม interpret ใหม่ได้ interpretation ใหม่ได้ว่า ละครเวที The Musical ก็อาจจะมองเรยาในแบบที่แตกต่างไปจาก
ครับ ครับอันนี้โดยเฉพาะในข่าวนี้เนี่ยเขาตีความไปว่าผู้หญิงที่ทนกดขี่มาโดยตลอดนะในตอนที่เป็นเด็กๆเนี่ย
ละครทีวี
ไอการกดขี่เนี่ยนะมันทำให้เกิดแรง นะแรงบันดาลใจอย่างมากที่จะฝัน
ที่จะไปกดเขาอีกที
นะฮะเพราะฉะนั้นในทางการตลาดเนี่ยสำคัญมากเราเรียกว่า motivation แรงจูงใจ
อ๋อแรงจูงใจ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอการกดอะไรมากๆให้ถึงที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าชนฝาแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะครับแต่กลายเป็นเรื่องดีเพราะว่าจากกดเนี่ยจากการกดหรือดันเข้าไปชนฝาเสร็จปั๊บเนี่ยผลที่สะท้อนกลับมาคือเขามีแรงต่อสู้กลับมาอย่างมหาศาลและตรงนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจที่เขาจะผลักดันต่างๆให้เกิดขึ้นได้
อาจารย์พูดตรง ผมผมบอกว่าคนที่ดูเรยาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยเรียนอะไรมหาลัยโตมาในครอบครัวที่ดูดูเรียบร้อยถามว่าคนที่ดูเรยาเนี่ยอยากจะทำอะไรกับเรยามา
มันก็อย่าเลยนะอย่าเลยนะ
ทำไมอ่ะ
คือว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการใช้ถ้าเกิดทำแบบเรยาเนี่ยผมไม่ว่าอะไรนะตราบใดที่คุณมีสมองครบสี่ซี่
ซึ่งเขาเรียกว่า femme fatale หญิงร้ายหญิงร้ายลึกที่ใช้เซ็กส์ยั่วสว่าง
ใช่ในกรณีเรยาเนี่ยการกดเขาติดฝาเนี่ยทำให้เขาเกิดอารมณ์สูง นะครับแล้วก็อะไรครับเขาก็มีจินตนาการต่อไปว่าเขาอยากจะได้ผู้ชายคนไหนอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ข้อผิดเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ว่าสมองซ้ายหน้าไม่ได้ถูกทำงานว่าจริยธรรมที่ถูกต้องควรจะเป็นอะไรถึงแล้วก็เรยาจึงจัดการเลยโดยการวิ่งไปที่สมองซ้ายหลังในการจัดการเพราะฉะนั้นถ้าบอกที่บ้านยังไงอย่าลืมสมองซ้ายหน้านะจริยธรรมสักนิดตรรกะสักหน่อย
แต่ผมบอกให้เลยนะครับว่าถ้าคุณเรยาดูเราสองคนอยู่แล้วคุณเรยาจะต้องเลือกเราสองคนเนี่ยคุณเรยาก็ดูดูภาพรวมๆเราสองคนนะครับถ้า
ผมเป็นคนที่อบอุ่นกว่าคุณเกียง
ถ้าถ้า ถ้าถ้าเรยาถ้าถ้าถ้า
นะฮะผมเป็นคนที่ช่วยคุณเรยาพัฒนาได้
ถ้าเรยาเลือกผม
ผมจะช่วยให้เขาสุดยอดเลย
หาเสียงใหญ่เลย
เออแน่นอนสิ
ถ้าเรยาเลือกผมไม่ต้องใช้ยาถ้าเรยาเลือกอาจารย์ปีเตอร์กันปีเตอร์กันต้องดมยา
เนี่ยนะครับ ไอ้ไอ้เนี่ย เราเลือกความหล่อกับความอบอุ่นเนี่ยควรจะเลือกความอบอุ่นนะครับ
จบดีกว่าครับถ้าเรยาเลือกผมไม่ต้องใช้ยาถ้าเรยาเลือกปีเตอร์กัน
ผมครับ เรยาเรียกปีเตอร์เลยครับ
ต้องใช้ยาครับ